รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ร่วมบันทึกท่องเที่ยวโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย เก้าสิบ Balance เอฟ เอ็ม News and Music Station นาฬิกาชาลส์จูดอง
สวัสดีค่ะ จอยค่ะ บันทึกท่องเที่ยว special ในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากหนุ่มหล่อค่ะ มากความสามารถค่ะ แล้วเขายังเป็นดีเจด้วยนะคะ แต่เขานัดจอยมาที่นี่ค่ะ เพื่อที่จะมาตากอากาศบริเวณใกล้ๆกับกรุงเทพค่ะ นานแล้วนะคะ รอนานมากเลยค่ะ ตอนนี้ผิวเริ่มเสียแล้วนะคะ ไม่รู้อยู่ไหนค่ะ นานมาก
เอียดเลยเอียดเลย
อ้าวโอ้โห
นี่ล้นของมากับรถกอล์ฟคันโต
มาแล้วอ่า
สวัสดีครับพี่จอยครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
นะครับแนะนำตัวครับผมกันกันถาวรครับผม
นี่วันนี้พามาที่ไหนคะ
อ่า นี่เลยครับเมืองโบราณ
อ่า
เพราะตอนนี้ก็หลายๆคนคงไม่มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยมากนักใช่ไหมครับมาที่เดียวนี่ครับทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลย
ค่ะ ว้าว งั้นเดี๋ยว
ครับผม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเที่ยว
ไปกันเลยไหมเดี๋ยววันนี้ผมอาสาเป็นคนขับรถเอง
โอเค
ไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
คือ
เดี๋ยวจะพาชมเมืองไปเลยครับ
ลุย ไปเลย
ช่วง Talk a Trip
โซนแรกของเรานะคะนั่นก็คือทางภาคใต้นั่นเอง
ครับ ใช่ครับเราอยู่ที่ตลาดโบราณนะครับซึ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนั่นก็คือโรงละครเล็กของครูแกรนนั่นเองนะฮะที่เห็นนี่คือหุ่นเนี่ยมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีเลยครับพี่
ค่ะ ใช่แล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะและตอนนี้ค่ะเรียกว่านักท่องเที่ยวนะคะเยอะมากๆเดี๋ยวเราไปแอบดูกัน
เจ๋งมากๆเลย ครับ ไปเลยครับ
ไปแอบดูด้วยนะแอบแอบ
แอบดูครับผม
แอบก็แอบก็แอบ
คนแรงก็จะสามารถเป็นเช่นนั้นได้เป่าให้หลับไหลก็ผู้ที่ได้ฟังก็จะหลับไหลนะคะหรือว่าถ้าจะเป่าให้แก้วหูแตกค่ะแต่สั้นไปถึงตรงในก็จะสามารถทำให้ตายได้เช่นเดียวกัน
อ่านะครับสำหรับเรื่องที่เขากำลังเล่นอยู่นั่นก็คือพระอภัยมณีนั่นเองนะครับที่เด็กๆเราก็ได้เรียนกันนะครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ มาแล้วมาแล้วด้วย
love you
สวัสดีคะ
ครับสวัสดีครับจับ่มือนิดนึง love
ให้ตีด้วย
ปอบฮะ ปอบหน่อย
ปลอบปลอบร้องไห้ปลอบปลอบ
อ๋อร้องไห้ร้องไห้ love love ครับ นะครับตรงนี้เราก็จำลองเป็นเมืองโบราณที่แบบว่าย่อๆ
ใช่เหมือนชุมชนหนึ่ง
ครับ ครับผม
ค่ะซึ่งก็จะมีหอกอง
ก็คือ ที่หอกลองเขาบอกว่าเป็นศูนย์กลางของชุมชนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนด้านซ้ายเรานี่เป็นโรงงิ้วหุ่นกระบอกนั่นเอง
ค่ะเหมือนว่าทางด้านล่างเนี่ยก็จะมีการเหมือนขายสินค้าส่วนทางด้านบนเป็นที่พักอาศัย
ครับ อืม อ๋อไม่ใช่เรื่องงิ้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่
่
นะครับนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่พระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทนะครับในโซนภาคกลางนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งก็ใช้ทำหลายๆอย่างมากเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะก็จะเป็นที่ว่าราชการนะคะของกษัตริย์ค่ะรวมทั้งเป็นที่ที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆด้วยแล้วค่ะทางด้านหลังนี้นะคะเรียกว่าต้องสรรหามาจาก
อืม ครับ
พงศาวดารว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร
อ๋อ ตามจดหมายเหตุตาม่
ใช
คำบอกเล่าของชาวบ้านอย่างนี้ใช่ไหมฮะอืม
ถูกต้องค่ะใช้เวลาสร้างเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในการค้นคว้าเนี่ยสามปีเวลาสร้างเนี่ยหกปีด้วยกันรวมทั้งหมดเก้าปีโอ้โหสุดยอดเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะที่เราเห็นทางด้านหน้าที่เห็นเหมือน
ครับ กว่าจะเสร็จนี่คือเก้าปีเลยเหรอฮะ สุดยอด ครับ อ่านี่ที่เป็นอิฐเป็นที่พังๆปรักหักพังนี้
อืม ค่ะก็จะคือที่ที่ ปัจจุบันนี้มีอยู่ที่เราเห็นกัน
ปัจจุบันคือจะเป็นแบบนี้
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
และข้างหลังนั่นคืออะไรครับ
ก็จากพงศาวดารในสมัยก่อน
อ๋อ หมายถึงว่าอันข้างหลังนั่นคือที่แบบสมบูรณ์แบบจริงๆเขาจำลองให้เราดูว่ามันจะมันจะเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้
อืมอืม ถูกต้องค่ะ
before after จะเหลือแค่นี้
เป็นยังไงบ้างคะกับที่ได้ไปทุกภาคเลยในประเทศไทยภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง
ก็ดีนะครับ อืมดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การทำงานแบบนี้คงไม่มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวทั่วประเทศได้เลยจริงๆใช่ไหมฮะไหมฮะอย่างถ้าถามว่าการเนี่ยชอบท่องเที่ยวแถบไหน
ประเทศเอ่อภาคไหน
ภาคไหนผมจะชอบภาคเหนือ
เพราะอะไร
สิ่งเดียวคืออากาศเย็น
อ๋
<laughs> ชอบมากๆอากาศเย็นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย
อ ค่ะ
แต่ในเรื่องอากาศเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันก็จะชอบภาคเหนือเพราะว่าอากาศเย็นหน่อยแต่ถ้าที่ไปบ่อยๆเนี่ยผมจะชอบไปทะเล
อืม อืม อืมทำไมถึงชอบทะเลอะคะ
เป็นแนวนั้น ผมว่าทะเลมันเป็นที่ที่มันทำให้รู้สึกผ่อนคลาย อย่างหัวหินหรือว่าใกล้ๆใช่ไหมครับก็อะไรนะพัทยาชะอำอะไรพวกนี้ก็จะไปบ่อยครับผม
อืม อืมแต่เห็นว่านอกจากทะเลแล้วก็มีสิ่งที่สนใจอยู่
ครับผม
อย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่ากีฬาต่างๆชอบกีฬาทางน้ำหรือว่ากีฬาอะไรมากที่สุด
ใช่ จริงๆเนี่ยที่บอกว่าชอบออกกำลังกายเพราะว่าเมื่อตอนเด็กๆเป็นนักกีฬาเด็กๆเล่นบาสเกตบอลมันเลยทำให้แบบว่า
ค่ะ
มันเป็นการปลูกฝังว่าเฮ้ยเราชอบออกกำลังกายมันทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อย่างตอนเมื่อก่อนก็เล่นบาสแล้วก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆมาตอนนี้ชกมวยเล่นมวยไทยแล้วก็เล่นฟิตเนสไปเรื่อยแล้วก็ล่าสุดเลยเป็นกิจกรรมที่อยากลองก็คือปีนหน้าผาจำลอง
อ่าค่ะ เหรอ
ใช่มีเพื่อนมาชวนก็คือเป้เป้อารักษ์นั่นเองมาบอกว่าเออเฮ้ยอันเนี้ยน่าจะมันมากคือสไตล์คล้ายๆกันชอบ
ค่ะ ค่ะ
adventure เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าจะชวนไปเล่นกันแต่ว่าคิวยังไม่ตรงกันสักทีวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะไปลอง
อ๋อวันนี้ก็จะพาไปเกี่ยวกับเรื่องของการปีนหน้าผาจำลอง
ครับผม ใช่ครับผม แวบ
ถึงแล้ว
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ รอบเมืองแล้ว
ค่ะ
สนุกมากๆเลยพี่จอยนะครับเมื่อกี้ผมกับพี่จอยก็พาทัวร์รอบเมืองโบราณนะครับเรียกว่าเป็นมรดกโลกทางศิลปะวัฒนธรรมกลางแจ้งแห่งสยามเลยก็ว่าได้ครับผม
ใช่แล้วค่ะซึ่งถ้าเกิดใครสนใจอย่างเราก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้เลยค่ะ
ที่นี่นะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นครับผม
ค่ะส่วนค่าเข้านะคะก็ไม่แพงค่ะเพียงแค่สองร้อยบาทเท่านั้นเราจะเห็นถึงความเรียกว่าวิจิตรพิสดารต่างๆมากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับ เรียกได้ว่ามาที่เดียวนะครับเราสามารถเที่ยวได้ทั่วประเทศไทยเลย
เอาละ
อืมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนในวันว่างๆหนึ่งวันนะครับที่นี่ก็ใกล้กรุงเทพมากๆเลยนะครับก็มาที่นี่กันได้ครับเมืองโบราณครับ
ใช่ค่ะ เมื่อสักครู่บอกว่านะคะน้องกันจะพาเราไปปีนหน้าผาจำลอง
ใช่ครับ
อืมพร้อมยัง
ร้อนของ ร้อนของครับพร้อมแล้วถ้างั้นเราไปกันเลยครับ
ไปเลย
เรามุ่งมั่นคิดค้นพลังงานแห่งอนาคตเพื่ออนาคตของไทย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
กลับละ กลับก่อนนะคะกลับก่อนค่ะ
เหงื่อไคลปัญหาซ้ำซากที่มีทุกวัน
กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ
ยิ่งสะสมยิ่งยากจะขจัด
แบบนี้ต้องเจอ ความสะอาดตัวแม่
ด้วยด้วยพลัง bioactive แทรกลึกสลายคราบเกลี้ยงลึกถึงเส้นใยคราบคอยังหายแล้วคราบไหนจะเหลือ
สะอาดจริงสะอาดลึก
สะอาดตัวแม่
แอทแทกสู่สดชื่นไร้กลิ่นอับ
กลิ่นฉุนออกฤทธิ์ช้าก็ต้องรอ ไม่อยากรอ ต้อง Magic Clean Power Strong แรงแต่ไม่ฉุนออกฤทธิ์เร็ว สะอาด ไม่ต้องรอ Magic Clean Power Strong
รู้สึกเปลี่ยนเป็นคนใหม่
ด้วยพลังของสารสกัดล้ำค่าทั้ง ห้า ในเอเชียน ตรงเข้าบำรุงลึกถึงภายในเส้นผม เปลี่ยนสู่ผมสุขภาพดี มีน้ำหนักพริ้วไหวเปี่ยมพลัง ใหม่เอเชียน